ได้เกิดขึ้นมาหลายยุคและได้ทิ้งร่องรอยอันน่าทึ่งไว้บนรูปแบบชีวิตของทั้งคู่
เว่นจะใส่ที่คาดผมให้หม่าม้าครับ อืม เอ๊ะ
และบางครั้ง
อันไหนจะใส่ที่คาดผมให้หม่าม้าล่ะพอเห็นกล้องไม่ใส่เลย
คู่ต่อสู้ทั้งสองก็กลายเป็นพันธมิตรและครองความสัมพันธ์แบบการอยู่ร่วมกัน
อันที่คาดผมใส่ให้หม่าม้าสิทำของหม่าม้าหักแล้วเนี่ยเอา
ซึ่งทั้งคู่ได้รับผลประโยชน์
ใส่ที่ผมให้หม่าม้าหน่อยครับ เอาพอเห็น
มีนักวิทยาศาสตร์ผู้ซึ่งตามรอยความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าบ้านและปรสิต
กล้องแล้วไม่เอาอะไรเลย เล่นแต่กล้องอ่ะ
ในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในทศวรรษที่แปดสิบ
เอาใส่ที่คาดผมให้หม่าม้าสิ
นักชีววิวัฒนาการชาวอเมริกัน
เนี่ยเอา
เสนอทฤษฎีที่เขาทดลองผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ไหนใส่ยังไง เดี๋ยวมาใส่ให้ดูมาใส่ดู
ทฤษฎีเขากำหนดว่าปรสิตมีผลสำคัญ
อ่ะลูกใส่ดิ
และยาวนานต่อวิวัฒนาการของชีวิต
ใส่ที่คาดผมให้หม่าม้าทำของหม่าม้าหักอ่ะ
ปรสิตมีหน้าที่พัฒนาเพศ
มาใส่ที่คาดผมให้หม่าม้า
ในโลกเสมือนของเขา มีกลุ่มสิ่งมีชีวิตสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่ใช้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และอีกกลุ่มสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศผ่านการแบ่งเซลล์ เขาเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์
นะใส่ที่คาดผมให้หม่าม้าส
เพื่อสร้างิการตายแบบสุ่มในกลุ่มประชากรเสมือน
เซเว่น
เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เซเว่นครับ
กลุ่มการสืบพันธุ์อาศัยเพศผลิตตามที่กลุ่มไม่อาศัยเพ่ศผลิตทัน
เซเว น
แต่โลกที่ซึ่งวิวัฒนาการเกิดขึ้นจริงๆนั้น
ลูกทำอะไรอ่ะ
อุดมด้วยสิ่งแวดล้อม
จะเอามันออกเหรอลูก
ที่จะเป็นอันตราย
ลูกจะเอามันออกเหรอครับ
แฮมิลตันจึงเพิ่มหน่วยใหม่ในรูปของปรสิตและค้นพบบางอย่างที่น่าประหลาดใจ
โอ้ยมันจะนอนเหรอเว้ยเอ้ยมาง่วงแล้ว อืมเอาใส่ให้มาม่าสิ
รูปลักษณ์ของเอ่อสิ่งมีชีวิตปรสิตนั้น
ลูกเอาของมาม่าออกไปอ่ะ แล้วลูกก็หักของมาม่าเนี่ย
เอ่อจะก่อให้เกิดอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อเอ่อสิ่งมีชีวิตไร้เพศ
ใส่ให้มาม่าหน่อยครับ เซเว่นครับ
คือกล่าวอีกอย่างก็คือว่า
เมื่อไหร่จะ good good night อ่ะลูกเมื่อไหร่จะ
เอ่อ สิ่งมีชีวิต
good night กันดีเรา
เริ่มสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศ เพราะว่าได้ประสบกับความท้าทายทางพันธุกรรมใหม่ๆไม่จบสิ้น และใช้เพศเอ่อเพื่อเผชิญกับความท้าทายนั้น เพื่อที่จะป้องกัน
ดูผมนี่ดูผมอะไรเนี่ย
จากการถูกกำจัดอย่างสิ้นซากโดยนักล่า
มีอยู่แค่เนี่ย จงอะไรเนี่ยลูกอืม
ตัวผู้และตัวเมียจึงต้องผสมยีนเอ่อเข้าด้วยกัน บางตัวจึงรอด แม้ว่าตัวอื่นจะตายเอ่อเป็นเหตุผลที่ว่าสิ่งมีชีวิตมากมายเอ่อ ซึ่งอาศัยการสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศจึง สามารถมีชีวิตรอดมาได้
เพราะเจ้าบ้านจับคู่ด้วยความเร็วอย่างสูงกับสิ่งที่ปรสิตแพร่ไม่ได้ เจ้าบ้านพัฒนาเพศในฐานะอาวุธทรงพลังอันใหม่ไว้ใช้กับศัตรู แต่ไม่ใช่แค่นั้น เพื่อที่จะบรรลุชัยชนะอย่างสมบูรณ์กับปรสิต
อื
เจ้าบ้านเริ่มใช้เพศในวิธีที่ละเอียดละออและพิถีพิถันมากขึ้น
มนั่นหมาม่านะ
และพัฒนาเกมในการเลือกคู่ วิลเลียมแฮมิลตันผู้เสนอว่าเพศถูกสร้างขึ้นเพราะปรสิตได้ตีพิมพ์เอกสารกับเมอร์ลินซักเสนอทฤษฎีการเลือกคู่
โอ้ย แกล้งไอดิ โอ้ย
แล้วเพศถูกสร้างขึ้นได้อย่างไร
คนมันแกล้งไอเนี่ย
ทำไมสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่มีเพศ และอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมการจีบกันระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย เห็นจากทัศนคติที่มีวิวัฒนาการเพศเป็นรางวัล
กว่าจะนอนนี่เล
ที่ได้รับ่จากการต่อสู้กับปรสิต
นเล่น เล่นเล่นนะเว้นอ่ะอืม
แต่แม้ว่าเพศจะเป็นป้อมปราการแน่นหนาสำหรับการคุกคามจากปรสิต
นมก็หมดไปละขวดนึง โอ้
ปรสิตมักจะหาหนทางในการหลีกเลี่ยงการป้องกันใดๆที่เจ้าบ้านได้เตรียมไว้และเข้าสู่ร่างกาย เวลานี้แหละที่เจ้าบ้านต้องใช้อาวุธสุดท้ายและทรงพลังที่สุด
ไหนนี่ใส่แล้วเหรอเนี่ย
นั่นก็คือระบบ
มันใส่อย่างนี้ที่ไหนละเว้น
ระบบภูมิคุ้มกันเอ่อเป็นระบบที่คุ้มกันร่างกายในกรณีมีการบุกรุกของสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกร่าง่กาย
ไม่ใช่ มันต้องใส่อย่างนี้ เอาใส่ใหม
มี ระบบภูมิคุ้มกันอยู่สองประเภท ระบบภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด ซึ่งเรามีมาตั้งแต่เกิด และระบบภูมิคุ้มกันภายหลังซึ่งปรับให้เข้ากับผู้บุกรุกจากภายนอกครับ
ใส่มาม้าใหม่ลูก ลูกสิบเอ็ดเดือนแล้วนะลูกต้องทำได้ อันนี้มันตีหมาม้าเด้ อืมไม่ปอก
แม้หลายเสียงต่างยืนยัน
อื มไม่ปอกหมอเนาะ
ถึงความมันที่เคยเจอ
หมอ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 
มันมากครับ สนุกมาก
น้ำปอกหมอรู้ทำไมเรา
แต่ภาพเหล่านี้ยืนยันได้ชัดกว่า
อืม นี่โอ้